สูงสุดเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียว ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี เห็นไหมฮะ ไอ ดี ไลน์ คือช่องทางการติดต่อ หากใครที่ มีเหรียญตรงตามที่ป.ปลาจะประกาศรับซื้อไปในคลิปนี้ เอฟ ซี ฮะ ไม่ผ่านการใช้งาน ป.ปลายินดีรับซื้อให้ราคาสูงถึงเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียว ครับ เอฟ ซี ฮะใครที่มีเหรียญ ห้าบาทสมัยรัชกาลที่เก้า ด้านหน้าเขียนคำว่าสยามมิน นะฮะ สยามมินเท่านั้นนะฮะ ด้านหน้าสยามมินรัชกาลที่เก้าแบบนี้ เอฟ ซี ฮะด้านหน้าแบบนี้ลองพลิกดูด้านหลังสักนิดหนึ่งนะฮะ ลองพลิกดูด้านหลังสักนิดหนึ่งนะฮะหากด้านหลังนั้น เอ่อเขียนคำว่าพระชนมายุห้าสิบพรรษา ใครที่มีฮะด้านหลังแบบนี้ ด้านหลังเขียนคำว่าพระชนมายุห้าสิบพรรษา พลิกดูด้านหน้าเขียนคำว่าสยามมิน แบบนี้เท่านั้น เอฟ ซี ฮะ ไม่ผ่านการใช้งานประปารับซื้อ ให้สูงถึงเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะใครมีติดต่อมา เอฟ ซี ฮะใครมีติดต่อมา เหรียญถ้าผ่านการใช้งานมาแล้วแน่นอน เอฟ ซี ราคาก็จะมี drop ลงนะถ้าผ่านการใช้งานแล้วสมบูรณ์เนี่ยประปาเริ่มต้นให้เหรียญละ สี่ร้อย บาทนะสี่ร้อย บาทกันเลยทีเดียวสำหรับผ่านการใช้งานสมบูรณ์นะแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน ให้ราคาสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะฮะก็ซื้อขายกันตามสภาพใครมีติดต่อมา เอฟ ซี ฮะเหรียญห้าบาทด้านหน้าสยามมินด้านหลังเป็นพระชนมายุห้าสิบพรรษาเหรียญนี้ นับว่าเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดนะฮะ ปั๊มผิดบล็อกด้านหลังเป็นบล็อกห้าบาทที่ระลึกด้านหน้าเป็นบล็อกห้าบาทหมุนเวียนคุดเฉียงนั่นเองนะฮะนะขอแค่ด้านหน้าเขียนคำว่าสยามมินด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษาแบบนี้ปอป่ายินดีรับซื้อเหรียญของท่าน ใครมีติดต่อมา ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะฮะใครที่มี เอฟ ซี ฮะติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ ถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหลังและด้านหน้าให้ชัดเจนแล้วติดต่อมาที่เบอร์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดี